โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง อ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีในพลัส
ชัดแจ่ม และดีจริง
ดื่มเลยนะส้มพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หอประชุมโรงเรียนแสงธรรมวิทยาตั้งอยู่เลขที่ เก้าห้าเก้า หมู่ สอง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสรีธรรมอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยา พร้อมด้วยศาสนาจารย์คุณหมอสายเรียมธรรมอาสา ประธานบริหารโรงเรียนอนุบาลแสงธรรม และคณะผู้บริหารได้ดำเนินการจัดกิจกรรม พิธีมอบประกาศนียบัตรบัณฑิตน้อยและมอบวุฒิบัตรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการแสดงความยินดีและเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จ และได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กล้าคิดกล้าแสดงออก พัฒนาความคิดและการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกระบวนการเรียนการสอนอีกทั้งเป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดีงามระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เกิดความรักความอบอุ่นเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันด้วยดีเสมอมาโดยมีนางนิดดาอำนาจ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนแสงธรรมวิทยาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน และให้โอวาทพร้อมทั้งรับชมการแสดงรำประกอบเพลงครูในดวงใจ การแสดงกล่าวชื่นชมยินดีสามภาษา ร้องเพลงภาษาจีน การแสดงเพลงคณิตคิดชอบเธอ การเต้นประกอบเพลงครูกระดาษทราย และการร้องเพลงประสานเสียงตามลำดับ ท่ามกลางบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต่างนำดอกไม้ของขวัญมามอบให้กับบุตรหลานเพื่อสร้างขวัญกำลังใจด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่น จากนั้นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีธรรมอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาและศาสนาจารย์ คุณหมอสายเรียมธรรมอาสา ประธานบริหารโรงเรียนอนุบาลแสงธรรมได้ร่วมกันมอบประกาศนียบัตรให้แก่บัณฑิตน้อย ซึ่งมีนักเรียนสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประถมวัยปีที่สามจำนวนสิบหกคนและมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนยี่สิบสองคน รวมนักเรียนที่จบการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบแปด คน พร้อมกันนี้ภายในงานได้มีการมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนที่เรียนดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่เด็กหญิงเมธาริสชมชื่นนักเรียนชั้นอนุบาลสามและเด็กชายวสุพลทาโทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกก่อนปิดท้ายด้วยกิจกรรมนักเรียนมอบพวงมาลัยแด่ครูเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความผูกพันความกตัญญูกตเวทีของนักเรียนและคุณครูท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่นมื่น